ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นะกับพม่าเพราะว่าอะไรพม่ามันโดนมาหมดแล้วนะการคว่ำบาตรการ sanction การต่อต้านประเทศนั้นครบประเทศนี้ครบนะนักวิเคราะห์ก็มองว่าประเทศต่างๆจะไม่ทำเพราะมีผลประโยชน์กับพม่าโดยส่วนใหญ่ นะครับในขณะที่อาเซียนก็ยังไม่มีการเปิดประชุมอะไรใดๆฮะถึงแม้ว่าอินโดนีเซียกับมาเลเซียจะขอให้มีการเปิดประชุมพูดคุยเรื่องปัญหาของพม่าก็ตาม สถานการณ์ในพม่าในตอนนี้ก็ยังคงมีการชุมนุมประท้วงอยู่นะแต่โดยส่วนใหญ่นั้นทหารพม่าก็สามารถทำการควบคุมสถานการณ์ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องราวของการต่างประเทศโควิด สิบเก้า แล้วก็เหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆทั่วโลกยังคงเป็นประเด็นสำคัญ มาสตาร์ทกันที่วุฒิสภาชิกของสหรัฐอเมริกา เริ่มทำการไต่สวน <coughs> ถอดถอนทรัมป์เป็นครั้งที่สอง นะครับเดโมแครตเปิดคลิปม๊อบบุกสภานะครับย้ำเตือนความผิด นะครับเดโมแครตเดินหน้าชำแหละความผิดของทรัมป์นะครับก็หาปลุกระดมบุกสภา <coughs> หลังวุฒิสมาชิกนะครับจากรีพับลิกันหกคนแตกแถวมาร่วมโหวตคว่ำ ความพยายามของทนายอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่คัดค้านการเปิดการไต่สวนรอบประวัติศาสตร์คราวนี้อย่างไรก็ดีมีแนวโน้มในการ รวบรวมเสียงสภาสูงให้ได้สองในสามเพื่อเอาผิดทรัมป์ นะครับยังคงลำบากแสนเข็ญซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าทรัมป์ไม่รอดนะฮะในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับพบสต็อกลดลงผิดคาดนะครับทองคำปิดบวกสี่วันติดต่อกันหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นปิดผสมผสาน นะครับจากราคาน้ำมันที่ขยับขึ้นนะหลังพบคลังปิโตรเลียมสำรองของ ตะวันออกกลางลดลงผิดคาดนะครับส่วน Wall Street ปิดผสมผสาน นะครับ ตามหลังความเห็นชอบของประธานของประธานธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดนะครับขณะที่ทองคำปรับขึ้นต่อเนื่อง เป็นวันที่สี่นะครับราคาน้ำมันที่ เกิดขึ้นทำไมพุ่งสูงขึ้นเพราะตอนนี้สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังอ่อนแออย่างมากนะครับตะวันออกกลางที่นำโดยกลุ่มโอเปกที่มีซาอุดิอาระเบียก็ลดกำลังการผลิตราคาน้ำมันจึงพุ่งสูงขึ้น นะครับนั่นหมายความว่าฝั่งยุโรปกำลังโดนตะวันออกกลางเล่นงานในช่วงระหว่างนี้ นะครับที่ขณะที่โจไบเดนอนุมัติคำสั่งพิเศษ เปิดทางสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรผู้นำเหล่าทัพของพม่าแต่นะครับ แผนโดดเดี่ยวซอล้มเหลว นะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาแถลงว่าได้รับการอนุมัตินะครับคำสั่งคว่ำบาตรรอบใหม่บรรดา ผู้อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารในพม่านะครับได้เน้นย้ำเรียกร้องให้ เหล่านายพลสละอำนาจและปล่อยตัวผู้นำพลเรือนอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์นะครับ มองว่าพม่าจะไม่ถูกโดดเดี่ยวดังเช่นในอดีตที่เคยผ่านมาเนื่องจากหลายชาติที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ไม่ตัดความสัมพันธ์กับประเทศนี้นะซึ่งอย่างที่ผมเรียนเชิงสังเคราะห์ยาก นะครับ ในขณะที่หนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาชายคนหนึ่งล้มฟุบไม่กี่นาทีหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จากนั้นไม่นานก็เกิดอาการเสียชีวิต นะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของ นิวยอร์กนะครับ ของสหรัฐอเมริกายืนยันว่าชายคนหนึ่งเสียชีวิตไม่นานนะครับหลังจากที่เขาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับที่จาคอบ จาวิกส์นะครับ Convention Center ในแมนฮัตตันนะครับ เหตุล่าสุดที่ก่อความกังวลนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะเป็นชายชราวัย เจ็ดสิบ ปีเศษ ฟุบลงขณะที่ ออกจากศูนย์วัคซีนโควิด สิบเก้า เจ้าที่รักษาความปลอดภัยช่วยปฐมพยาบาล ให้รุดอยู่ข้างทางภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีสุดท้ายชายดังกล่าวก็เสียชีวิตในโรงพยาบาลในเวลาไม่นานนักหลังจากนั้น ถ้อยแถลงนะครับซักเบอร์ซักเคอร์นะครับระบุถ้อยแถลงว่าเหตุการณ์ล้มฟุบของชายดังกล่าวเกิดขึ้นราวประมาณ ยี่สิบห้า นาที หลังจากที่รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มันเกิดขึ้นหลังจากที่ช่วงเวลาการสังเกต สิบห้า นาทีซึ่งเขาไม่มีอาการไม่พึงประสงค์ใดๆ เขากล่าวนะสิ่งบอกเหตุชี้ให้เห็นเบื้องต้นว่าชายคนนี้ไม่มีอาการแพ้ใดๆต่อวัคซีน ทั้งนี้ยังไม่มีรายงานชัดเจนว่าการเสียชีวิตของชายสูงวัยเชื่อมโยงกับวัคซีนหรือไม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำลังเร่งทำการสอบสวนหาสาเหตุอย่างไรก็ตามซักเกอร์บอกว่าเขาและบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขรายอื่นๆ เห็นพ้องต้องกันว่าวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า นั้นมีความปลอดภัยสนับสนุนให้ชาวนิวยอร์กทุกคนลงทะเบียนไว้เข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า ฮะซึ่งก็ปรากฏว่า สหรัฐอเมริกาเอาแล้วนะฮะเริ่มมีคนตายแล้วนะฮะตายมากขึ้น ในขณะที่เคสใหม่ทั่วโลกนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สี่ นะครับหลังจากที่มีการเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกฮะลดลงนะครับต่อเนื่องสี่สัปดาห์ติดต่อกันจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลก นะครับที่เกิดการแพร่ระบาดมอบ ความหวังสลัวสลัวโลกกำลังจะพ้นจุดวิกฤตแล้วนะครับในความพยายามควบคุมการโรคระบาดใหญ่นะครับองค์การอนามัยโลกบอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกได้ลดลงสองสัปดาห์ติดต่อกัน โดยสัปดาห์ที่แล้วผู้ผู้เสียชีวิตจำนวน แปดหมื่นแปดพัน คนลดลงจากเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ รายงานของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า องค์การอนามัยโลกระบุว่าสัปดาห์ที่แล้วรายงานของเคสผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่า สามจุดหนึ่ง ล้านคนทั่วโลกลดลงจาก หนึ่ง สัปดาห์ก่อนหน้านั้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถือว่าเป็นสัปดาห์ที่พบผู้ติดเชื้อทั่วโลกน้อยที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับในขณะที่องค์การอนามัยโลกก็ยืนยันนะครับ เอสตราเซเนกากับผู้สูงวัยและตัวกลายพันธุ์จออนุมัติใช้กรณีเป็นการฉุกเฉิน วัคซีนโควิด สิบเก้า ของเอสตราเซเนกานะครับและมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดนะครับพยายามจะใช้กับผู้สูงอายุวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไปและสามารถใช้กับประเทศต่างๆที่มีความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดนะครับของการกลายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ใหม่จากประเทศของคณะผู้เชี่ยวชาญองค์การอนามัยโลกปัดเป่าความกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของโควิด สิบเก้า นะครับในขณะที่มาเลเซียนะครับก็เตรียมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ฟรีเป็นชาวต่างชาตินักศึกษาผู้ลี้ภัย <coughs> คนอพยพไร้ทะเบียนได้สิทธิทั่วหน้ารัฐบาลมาเลเซียเตรียมขยายโครงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศนะครับรวมถึงนักเรียนนักศึกษาผู้ลี้ภัยแม้แต่ผู้อพยพไม่มีทะเบียนก็จะได้รับสิทธิ์ด้วยนะครับโครงการฉีดวัคซีนในแดนเสือเหลืองคาดว่าจะเริ่มต้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์โดยรัฐบาลตั้งเป้าหมายสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้แก่ประชากร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สามสิบสอง ล้านคนภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับนั่นหมายความว่าเขาต้องต้องการที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ได้อย่างเต็มที่ในขณะที่ฟู้ดไรเดอร์ทำตามออเดอร์นะครับลูกสาวลูกค้าสาวจ้างสาดนมใส่แฟนเก่า <laughs> มีแบบนี้ด้วยนะครับหญิงสาวรายหนึ่งในจีนไม่อาจก้าวพ้นช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดตัดสินใจแสดงความโกรธแค้นนะครับที่มีต่ออดีตคนรักจ้างคนส่งอาหารฟู้ดไรเดอร์พร้อมส่งคำสั่งพิเศษถึงผู้รับดูเหมือนว่าฟู้ดไรเดอร์ทำหน้าที่อย่างซื่อตรงบางทีก็อาจจะแถตรงเถงตรงเกินไปด้วยซ้ำไปนะครับจากรายงานของสื่อ Orange Daily สื่อมวลชนท้องถิ่นรายงานว่าที่มณฑลซานตงจีนโดยฟู้ดไรเดอร์รายหนึ่งได้รับคำขอให้ดำเนินการสาดนมตามออเดอร์ที่ได้รับมาคำสั่งพิเศษดังกล่าวหญิงรายนี้ขอให้ฟู้ดไรเดอร์นำไปส่งแฟนเก่าของเธอและสาดมันใส่หน้าเขาไม่จำเป็นจะต้องทำดีกับไอ้สารเลวคนนี้ <laughs> ประมาณนั้นแต่ก็สาดไปตามรายงานของสื่อดังกล่าวทางบริษัทต้นสังกัดดังกล่าวเผยว่าการสืบสวนในประเด็นนี้พร้อมชี้แจงว่าฟู้ดไรเดอร์สามารถปฏิเสธคำสั่ง ได้หากคิดว่าคำสั่งนั้นไม่มีเหตุผล อย่างไรก็ตามมาดูบรรดาผู้ พบสื่อสังคมออนไลน์นะแซวกันอย่างสนุกสนานนะฟู้ดไรเดอร์รายนี้ควรได้คะแนนห้าดาว จากเขาที่มีความกล้าหาญนะฮะทำตามคำสั่งของลูกค้าอย่างเต็มรูปแบบตามกฎหมายใครมีความผิดก็ฟู้ดไรเดอร์ตามกฎหมายก็มีความผิด ในขณะที่โจไบเดนนะครับก็มีคำสั่งให้ กลาโหมของสหรัฐอเมริกาทบทวนนะฮะยุทธศาสตร์นะครับที่มีต่อประเทศจีน นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้เริ่มทำการทบทวนยุทธศาสตร์ที่มีต่อจีนในมุมต่างๆเช่นข่าวกรองเทคโนโลยีรวมไปถึง กิจกรรมทางการทหารในภูมิภาคแห่งนี้ นะครับในขณะหลังจากที่โจไบเดนและสีจิ้นผิงได้มีการต่อสายคุยกัน นะครับชูปัญหาสิทธิมนุษยชนนะครับและลดนะครับการเผชิญหน้า ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาต่อสายพูดคุยกับสีจิ้นผิงนะครับของจีนเป็นครั้งแรกหลังเข้าดำรงตำแหน่งโดยเน้นย้ำเรื่องของปัญหาสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพการเปิดกว้างในภูมิภาค อินโดแปซิฟิก ที่ผู้นำแดนมังกรเตือนสหรัฐว่าการเผชิญหน้าอาจจะมาซึ่งหายนะต่อทั้งสองฝ่าย นะครับการพูดคุยระหว่างสองผู้นำชาติ มหาอำนาจนะครับในตามเวลาจีนนะครับในช่วงค่ำวันพุธที่ผ่านมานะครับก็มีการแถลงจากทำเนียบขาวว่าโจไบเดนได้เอ่ยย้ำถึงความกังวลถึงพื้นฐานในหลายประเด็น ทั้งเรื่องของปักกิ่งในแนวทางปฏิบัติเชิงบังคับ ที่ไม่เป็นธรรมปราบปรามผู้ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงและละเมิดสิทธิมนุษยชนชาว มุสลิมอุยกูร์ในซินเจียงและแสดงท่าทีก้าวร้าวในภูมิภาครวมไปถึงไต้หวัน ไบเดนบอกกับสีจิ้นผิงว่าสิ่งที่รัฐบาลของตนเอง ให้ความสำคัญสูงสุดคือการปกป้องความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพและวิถีชีวิตของชาวอเมริกันตลอดจน ธำรงไว้ซึ่งเสรีภาพในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์โดยรวมเรื่องของโควิด สิบเก้า เริ่มดีขึ้นนะสองสัปดาห์แล้ว นะครับหลังจากอะไรหลังจากที่มีการเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามวัคซีนโควิด สิบเก้า บางตัวนี่มีปฏิกิริยากับคนที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป นะครับมีคนวัยสูงวัยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบ คนนะ หลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรก นะครับสำหรับในเชิง งานวิเคราะห์แล้วตอนนี้สถานการณ์โดยรวม นะครับก็เริ่มดีขึ้นนะคนป่วยน้อยลงนะครับจากปริมาณความล่าช้าของคนป่วยเนี่ยชะลอลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตายก็น้อยลง นะครับเรื่องของสหรัฐอเมริกา นะครับกับจีนหลังจากที่สหรัฐอเมริกาทำการซ้อมรบใหญ่ในทะเลจีนใต้และแทรกแซงกิจการภายในของรัสเซีย นะครับทำการซ้อมรบพวกก็เพื่อทำการข่มขู่จีนนะฮะแล้วก็ในเรื่องของพม่านะครับโจไบเดนก็จะทำการคว่ำบาตรนายพลของประเทศพม่าซึ่งนักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ก็มองว่าไม่สามารถทำอะไรพม่าได้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับทั้งสามกรณีเป็นประเด็นที่น่าสนใจฮะเรื่องของ โควิด สิบเก้า โดยภาพรวมฉีดวัคซีนแล้วก็ดีขึ้นนะอย่างที่ผมเรียนไว้มันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับแต่ในสหรัฐอเมริกายังคงหนักบางรัฐก็เริ่มดีขึ้นบางรัฐก็ยังคงแย่อยู่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาเป็นล้านคนเลยนะครับก็ตายมากกว่า สี่แสน คนเข้าไปแล้วมากกว่าสงครามโลกครั้งที่สองโดยภาพรวม ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านคน ตาย สองจุดสาม แสนคน สองจุดสาม ล้านคนขออภัย นะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับแต่แนวโน้มเริ่มดีขึ้นหลังจากวัคซีนโควิด สิบเก้า เริ่มมีการฉีด นะครับเรื่องของความขัดแย้งนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ทำการซ้อมรบขู่ ขู่จีนปุ๊บนะครับสิ่งที่ตามมานะครับสหรัฐอเมริกาข้ามโลกมาเลยคนละมุมโลกนะสหรัฐอเมริกามาซ้อมรบ นะครับอ้างว่าเป็นพื้นที่กลาง สหรัฐอเมริกานะครับ กับจีนที่มีการเจรจากันนะจีนก็บอกว่าถ้าทำการตอบโต้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็จะส่งผลร้ายต่อทั้งคู่ฮะเพราะจะเกิดสงครามขนาดใหญ่ ถ้ามีการสู้กันจริงๆสหรัฐอเมริกาคงเหนื่อยฮะเพราะว่าทะเลจีนใต้เนี่ยนะที่ทหารสหรัฐอเมริกามีประมาณ หนึ่งถึงสอง หมื่นคนมาทำการซ้อมรบอยู่นี้เนี่ย ทหารจีนมีเป็นล้านคนถ้าลุมเล่นงานทีเดียวก็ไม่เหลือนะฮะระเบิดนิวเคลียร์ลูกเดียวก็เรือเรือของสหรัฐอเมริกาก็หายต่ำไปเลยทีเดียวแต่มันจะเป็นชนวนความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น เรื่องราวของพม่านะครับก็จะมีการคว่ำบาตรจะมีการเล่นงานพม่าแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่ใช่แค่งานวิเคราะห์นะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นะกับพม่าเพราะว่าอะไรพม่ามันโดนมาหมดแล้วนะการคว่ำบาตรการเซงชั่นการต่อต้านประเทศนั้นครบประเทศนี้ครบนะนักวิเคราะห์ก็มองว่าประเทศต่างๆจะไม่ทำเพราะมีผลประโยชน์กับพม่าโดยส่วนใหญ่ นะครับในขณะที่อาเซียนก็ยังไม่มีการเปิดประชุมอะไรใดๆฮะถึงแม้ว่าอินโดนีเซียกับมาเลเซียจะขอให้มีการเปิดประชุมพูดคุยเรื่องปัญหาของพม่าก็ตาม สถานการณ์ในพม่าในตอนนี้ก็ยังคงมีการชุมนุมประท้วงอยู่นะแต่โดยส่วนใหญ่นั้นทหารพม่าก็สามารถทำการควบคุมสถานการณ์ได้ประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็ให้มีการประกาศเคอร์ฟิว ห้ามออกจากบ้านออกจากบ้านมาก็โดนจัดหนักเลยทีเดียว นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับทั้งงานปรากฏการณ์งานวิเคราะห์และงานสังเคราะห์ที่เกิดขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุดหายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มี ไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป